อันนี้บอกเลยไม่แกล้งและจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่หนูไม่เคยเจอมาก่อน
อ่าเราจะคอยดู
อ่า ไปแต่งตัวสวยๆปิดตา มันจะถึงแล้ว อันนี้ถึงครึ่งทางแล้ว ตื่นเต้นปะเปิดตานะ
อืม
หนึ่งสองสาม
นั่นไงกูว่าแล้ว
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็รถสปอร์ตของเราก็พร้อมแล้ว
งั้นโทโนชา
เป็นไง
เธอเธอเธอกูกลัวกูกลัวไอ้บ้ากูกลัว
สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงชาว New Day ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมได้จากช่อง New Day นะ
เนี่ยสวยจริงเลยอ่ะ
ฮะไม่ต้องรู้อยู่เฉยๆไปสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันสิ้นเดือนเพราะว่าวันนี้เป็นวันพิเศษของผมกับวันใหม่นะครับผมผมก็เลยจะพาวันใหม่ไป
หาเรื่องแกล้ง
สวีท อะไร
หาเรื่องแกล้งหนูอีกแล้ว
ไม่แกล้งเราพาไปสวีทหวานวันนี้มาทุกคนมาวันใหม่วันนี้โอ้แต่งตัวอะไรเนี่ย
อะไร
แต่งตัวดีๆวันนี้วันอะไร
ทำไม ก็วันอะไรวันสิ้นเดือน
สิ้นเดือนคือวันอะไร
วันหวยออกไม่ใช่วันเงินออก
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
วันครบรอบ
ครบรอบอะไรครบรอบวันที่หนึ่ง
ก็จะไปเลี้ยงย้อนเพราะว่าพรุ่งนี้เราไม่ว่างไงเลี้ยงเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อน
เลี้ยงย้อน
เราไปเลี้ยงก่อนพรุ่งนี้เราไม่ว่างเพราะพรุ่งนี้เรามีธุระเราไม่ว่างเราก็เลยว่ามาจัดให้วันนี้ไม่ดีใจหน่อยเหรอ
เออ อืม ไม่รู้อ่ะหนูสังหรณ์แปลกๆแกก็ไม่รู้
อันนี้บอกเลยไม่แกล้งและจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่หนูไม่เคยเจอมาก่อน
อ่าเราจะคอยดู
อ่า ไปแต่งตัวสวยๆไม่ได้มันต้องไปร้านหรูๆนี่พี่สั่งไว้แล้วนะ
ใส่ตัวชุดนี้ไม่ได้เหรอ ข้าวอาหารตามสั่ง
อันนี้บอกบอกแค่นี้เดี๋ยวปิดตาไป
อาหารตามสั่งข้างบ้านร้านป้า
อย่าพูดมากไปแต่งตัวถ้าถ้าช้ากว่านี้พี่ไม่พาไปนะ
ชุดนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เอาเร็วๆจะไปไหมเนี่ย
ไม่ไป
ไม่ไปนะ
ไปไป
ไม่ไปนะ
ไปไปไป
ไปรีบไปแต่งตัว
เออ
ไป
เอาชุดแบบไหนอ่ะ
เอาชุดสวยๆชุดแบบพวกชุดเดทชุดอะไรอย่างเงี้ยแต่งไปเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เดี๋ยวรอวันใหม่แต่งตัวเสร็จแล้วเราไปดูกันทีเดียวเลยว่าที่เราจะไปมันคือที่ไหนนะครับบอกเลยว่าการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ไม่มีใครกล้าทำแล้วผมก็กลัวๆอยู่ แต่ไม่เป็นไรผมตั้งใจทำให้มันใหม่คือสุดยอดแน่ไปดูกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง New Day ด้วยนะครับ
ใช่เปล่า
ใช่ โอ้ยเร็วๆเธอ
One hour later.
โอเค
ถามอะไร
เสร็จแล้วใช่ไหม
แล้ว
สวยสวย
น่ามันก็ไม่ได้ต้องแกล้งหนู
สวยไม่ได้แกล้ง
แล้วพี่จะขำทำไม
ดีใจว่าสวยเออจะได้ไป
ใช่เปล่า
เออเดี๋ยวถึงครึ่งทางปุ๊บเดี๋ยวพี่ปิดตาเลยเอาไว้ให้ลุ้นแบบนิดๆเออ
ได้ หนูถามไม่ได้ใช่ไหมว่าที่ไหน
ถามไม่ได้ห้ามถามแค่ว่าทำตามที่พี่บอกก็พอถ้าหนูทำตามตามที่พี่บอกมันจะมีความสุขมากตลอดชีวิต
ใช่เปล่า
จำคำนี้ไว้โอเค
อ่ะ หนูจะเชื่อพี่วันหนึ่งถ้าพี่แกล้งหนูวันนี้นะหนูจะไม่เชื่อใจตลอดกาลเลยแล้วพี่ก็เตรียมตัวได้เลยว่าพี่หจะต้องพบเจออะไรกับหนู
เออ เออไม่กล้าแกล้งหรอกแต่แต่งตัวขนาดนี้ใครจะไปกล้าแกล้งเอาหมุนทีนึง
เฮ้ย
โอเคไปเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับเดี๋ยวครึ่งทางเราจะปิดตาวันใหม่นะครับผมเพื่อเป็นการเซอร์ไพรส์ไป
One hour later.
อ่ะถอดแว่นออก
ไม่ต้องถอดแล้ว
ปิดตามันจะถึงแล้วอันนี้ถึงครึ่งทางแล้วตื่นเต้นปะ
อันนี้นี่ใส่ให้ครับ
เอ้ยมันจะเห็น
อย่างนี้เหรอ
เออ
หนูอ่ะไม่ขี้โกงหรอกไม่ลืมตาก็ได้
เออโอเคปิดตาแล้วนะเห็นปะ
ไม่เห็น
เอาพี่ยูสองนิ้วอันนี้กี่นิ้ว
สองนิ้ว
เอ้า
ก็พี่พูดเมื่อกี้ว่าสองนิ้วอ่ะ
เอาเหรอโอเคทำใจไว้อีกครึ่งทาง
ทำไมต้องตกใจวะ
ขับมาถึงนี่แล้วพอจะนึกออกไหมว่าพี่จะพาไปไหน
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ปะ
ไม่รู้
พี่บอกเลยว่าพี่เตรียมพนักงานต้อนรับไว้อย่างดี
ว่า พนักงานต้อนรับ
เออ
เกิดเยอะเริ่มเริ่มจะไม่เชื่อแล้วเนี่ย
จริงๆอันนี้จริงๆอันนี้พี่ออกรถแล้วนะ
ก็พี่กดเกินเยอะเกินไปอ่ะ ออกเลย
เออ
เออ
จะถึงแล้วจะถึงแล้วอีกครึ่งทาง
ไง ใช่เปล่า
โอเคเดี๋ยวไปรอดูตอนถึงนะครับจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
หนังหนังยืนยืน บอกเลยนะถ้าพี่แกล้งหนูนะพี่เตย
ไม่แกล้งไม่แกล้ง
ตื่นเต้นไปหมดเลยใจเต้นตุ๊บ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 
จริงๆจริงๆจริงๆโอเคไปรอดูตอนถึง เชิญครับคุณหญิง
ให้นั่งเป็นอีบอร์ดอยู่ได้
ก้าวดีๆก้าวดีๆ
โอ้ยมองไม่เห็น
เออก้าวดีๆให้โอ้ยเป็นไงลมเย็นไหม
ลมเย็น
เอออันนี้คืออยากให้เธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้พามาโรงแรมเหรอ
ไม่ใช่
เอ้า
เดี๋ยวฟังก่อนดิอยากให้เธอนึกถึงบรรยากาศได้แบบว่าชิลๆสิ่งแวดล้อมสวยๆสวนดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้พาไปโรงแรมเหรอ
อย่าไปโรงแรมอย่างเดียวเลย
เอ้าก็ไม่ไม่ก็โรงแรมหรูๆไงก็ดูหนูแต่งตัวไปเลย
อันเนี้ยหรูเหมาะกับชุดหนูมากน้อง
ไม่เชื่อแล้วไม่เชื่อแล้วไม่เชื่อแล้วอ่ะ
ที่พี่ที่พี่จอง <laughs> จริงๆ
ไม่เล่นแล้ว
เออจริงๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาเดินไปแล้วก็หนูก็นึกถึงที่แบบว่าเป็นทุ่งหญ้าสวยๆกว้างๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยเธอต้องรอลุ้น เห็นไหมฟังเสียงว่าโอ้โหลม
เดินไปตรงไหนเนี่ยก็ให้เดินนะมึงบ้าปะเนี่ย
เขาจับอยู่เนี่ย
โอ้โห
คือเรามันมันเป็นบรรยากาศที่แบบ เธอไม่เคยสัมผัสอย่างนี้มาก่อนนะไปเดี๋ยวไปรอดูตอนถึง อ้าว <laughs> โอ้ยอย่าปีนอย่าปีน
คือ
เดี๋ยวดีๆเดี๋ยวดีๆอะไร
บอกเลย ไม่ใช่แล้วแค่ทางเดินเข้าก็ไม่ใช่ละ
ไม่ไม่ทางเดินเข้ามันจะลำบากหน่อย
ไม่ มันไม่ใช่แล้วตั้งแต่เดินมา
ไม่ใช่มันเป็นทางเดินเข้ามันเราจะลำบากหน่อยใช่ไหมหนู
มันไม่หน่อยแล้วเนี่ยมันตัวอะไรเนี่ย
รู้สึก อย่า รู้สึกถึงแบบว่ายอดญาติสัมผัสขาไหม
เฮ้ย
พร้อมจะเปิดตาหรือยังเอาแค่นี้แหละโอเคเปิดตานะ
อืม
หนึ่ง สองสาม
แล้วทำไมไม่เปิดสักทีล่ะ
ลืมตา
อ๋อลืมละนั่นไงกูว่าแล้ว
อะไร
ทุ่งนา
ก็ใช่ไงคือชุดเนี้ยพี่ดูแล้วคือมันพร้อมจะลงน้ำอ่ะเต็มที่
ถามจริง
ใช่เนี่ยโอ้โหมันมันเหมาะนะดำนาอะไรอย่างเงี้ยหว่านข้าวอย่างเงี้ยเหมาะ
เนี้ยเหรอ
คือหนูจะได้รู้ว่าวิถีชาวไร่ชาวนาเป็นยังไงโอเคทุกคนไปพูดมากแล้วเดี๋ยวพาวันใหม่ไปลงพื้นที่กันเลยดีกว่าไป let's go เอา กระโดด เออกระโดดมา เฮ้ยดูอุดมสมบูรณ์มีป่าด้วยเห็นไหมเออโหมันเนี่ยท่าทางมันได้
เอออะ
ได้ยินเสียงรถไถไหม
ได้ยิน
เราใจจัด
หุยโอ้มันเละมากเลยอะพี่เต้ย
เออมันขี้โคลนนะไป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 
หนูโอ้ยขาหนูคันไปหมดแล้วเนี่ยใครก็เคย โอ้ย โอ้ยโอ้ยคัน โอ้ยมันคันโอ้ย ปะโถ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็รถสปอร์ตของเราก็พร้อมแล้ว
งั้นโชโนชา
เป็นไง เป็นไงอันนี้คู่แข่งปอร์เช่เลยอันนี้ปอฟาง
ออกมาไง
โอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนวันใหม่เนี่ย
อ้าว
อันนี้เขาเรียกคันเร่ง เวลาขับไปเหยียบให้สุดใช่ไหมพวก
ต้องสุดเหรอ
เหยียบให้เหยียบให้แรงที่สุดเลย
ทำไมอ่ะ
เอามันจะได้ไปไม่งั้นมันติด
เหรอ
เออ อันนี้คือเบรก
เออเบรกเหยียบสองคันสองอันเลยเหรอ
ใช่ แล้วก็อนุคลัตช์
อุ้ยหนูเหยียบจนขับรถคันไม่เป็น
อันนี้เกียร์ ดันไปข้างหน้าก็ไปข้างหน้า ดึงมาข้างหลังก็ไปข้างหลัง เออ แค่นั้น อันนี้ยกฐาน
ยกผ่านคืออะไร
ยกข้างหลังขึ้น
อ่า
เออ
สอนเหมือนฉันขับได้อ่ะ
เดี๋ยวนั่งไปด้วยเดี๋ยวนั่งไปด้วย
ทำไปด้วยใช่ไหม
เออมานี่ไงสตาร์ทเลยครับ
เฮ้ยเขานั่งไหน
มาเดี๋ยวให้วันใหม่ลองเลยแล้วกันไปกันดิโอ้โห โคตรเท่
แล้วไงต่อ
ยกอันนี้ขึ้น
ยกอะไร
ดึงอันนี้ขึ้น
เนี่ยเหรอ
เออ เออมันจะขึ้น จันบอมลมนะ ได้วะเขาได้วะ เป็นไง แล้วก็ดันนี้ไปข้างหน้า
ดัน
เออแล้วค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อย ไป เอ้ย
พี่หนูกลัว
ไปไปไปอย่ามาเร่งดิ เออ ไปไป
ไปทางไหนอ่ะ
ไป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 
กูตลกตัวเองว่ะเพราะว่า
ไปไป ไปไปไปตรงกลางเลยมันมันนิดนึงนิดหน่อย
เพราะว่า ตรงกลางเหรอ ตรงนี้เหรอ
เออ ไป ไปเลย
ทำไมต้องทำอะไรแบบนี้วะ
ไปโอ้ไปแล้ว
เกลียดอ่ะเธอมันไม่เป็นไรเหรอ เธอเดี๋ยวมันติดนะ
ไม่ตีขับไปเลย
เออเธอต้องทำอะไรแบบนี้วะ
เวลาจะหยุดก็เหยียบอันนี้ก่อนแล้วไปเร่งเบรก
เธอเธอเธอกูกลัวกูกลัวไอ้เต้ยกูกลัว
เหยียบไป เหยียบไป ไป
แล้วเมื่อกี้มันเอียงเมื่อกี้ไม่เป็นไรเหรอ
เหยียบแรงๆเลย
กลัว
เออกลับไปเลย
มันไม่คว่ำเหรอ
เฮ้ยความ
แล้วเมื่อกี้มันเอียงอ่ะ
ก็มันเอียงเฉย
แล้วมันไม่คว่ำเหรอ เออ
ไปไป
ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเออเขากลัวจริงๆนะเนี่ย
เออกลับไป อ่ะเหยียบไปพี่อยู่ข้างบนนี่แหละ
แต่กูโมโหนะจริงเดี๋ยวจะโมโหให้ดูเดี๋ยวก่อน
อ่ะเดี๋ยวพี่บังคับให้บังคับให้ปล่อยปล่อยนี่เลย เออ
กลัว เออเออ
เหยียบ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  ไป
ว้า
ไป
ทำไมถึงต้องมาทำอะไร
เหยียบไปเหยียบไป
ไปเลย
เอาตีนออก เอาตีนออกเลยตีนออกเลย เอาขึ้นไปนั่งข้างๆเดี๋ยวพี่ได้ฮะ
โอ้ยพี่มันจะคว่ำไหมอ่ะ
ไม่คว่ำ เออ
หนูกลัวมันคว่ำอ่ะ
อ่าเนี่ยแกว่าแบบไม่คว่ำ
ก็มันเอียงเมื่อกี้เนี้
เออมันเอียงอยู่แล้ว
ย
เอียงแต่มันไม่คว่ำหรอกรถเรา มาแล้วนี่เรามือโปรขับไปดูนะน้องๆ เอ้ย
พี่หนูกลัว
มันนะ
อยากกลับบ้าน
อะไรนะ
อยากกลับบ้าน
โอ้มันจะตายมันกว่าเล่นเซิร์ฟอีกโอ้โหดูดิเปื้อนหมด เปื้อนหมดเลย
มันครบรอบอะไรวะ
เอ้ยวันเขาเนี่ยไงครบรอบแล้วตั้งสองรอบเลย เล่นน้ำไหม
ไม่เล่น
ก็เดี๋ยวไปเล่น windsurf เดี๋ยวให้ลากลากแล้วก็แบบเล่นเจ็ตสกีไป
อุ้ยอุ้ยน่ากลัวจริง
น่ากลัวเหรอ
น่ากลัว อุ้ยน่ากลัวจริง
คือนี่แหละคืออันนี้มันก็แค่ sample sample เอาอีกไหม
เอาจริงปะไปเล่นเขาเรียกว่าอะไร เอ ที วี ยังไม่น่ากลัวเท่าตรงนี้เลย
เออ อ้าวก็บอกแล้วว่า เอ ที วี มันกระจอกมากแล้วมาเจออะไรอย่างนี้
อุ้ยพี่
เอา
มันเอียงตรงนั้นน่ะ
เหรอ
มันเอียงล้อลอยเลยล้อฝั่งเนี้ยลอยไปเลย
มันลอยปกติอยู่แล้วเออมันต้องลอยมันไม่ได้มี
จริงเหรอ
โชคไงมันเป็นอย่างนี้ไง
แล้วมันไม่คว่ำเหรอ
ไม่ความ
ทำไมอ่ะ แล้วก็หนูอยากรู้อ่ะไม่มันมันคือ
สงสัยซะแล้ว ไม่ไม่ พี่ขอถามน้องก่อนเลยว่าเป็นไงการครบรอบปีนี้คือชอบไหม
ดูขาเอา
ไม่ครบรอบปีนี้ชอบไหม
ชอบจ้า
อ่าชอบก็เอาอีก
เมย์จะพูดอะไรมาก สตาร์ทเลย
นี่เป็นไงเขามาแล้ว
ไป พี่พี่ค่อยๆขับนะพี่หนูพูดเล่นพี่หนูพูดเล่น พี่หนูพูดเล่น
ดอมนายว่าไง ไม่มี ไปลง ลง ลง หรือติดใจ
ก็ชิวๆนะ
นี่ ไง
โอ๊ย
มาปิดคลิปก่อน
คลิปอะไร
ปิดคลิปนี้ก่อน โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง New Day ด้วยครับการเขาเรียกว่า มิติใหม่แห่งการฉลองวันครบรอบนะฮะพาเมียมาไถนานะทุกคนโคตรสุดโคตรสุดชอบไหม
น่ะ
ชอบแหละชอบวันใหม่มันชอบของแบบนี้โอเคเดี๋ยวครบรอบปีหน้าหรือเดือนหน้าจะพาไปทำอะไรอีกเดี๋ยวมาดูกัน
เอาอีกเหรอ
เออพาไปทำดีๆเธอคิดดูว่ากว่าเขาจะไถหมดแต่ละที่คือมันยากไหม
เออยากยาก
ยากเนาะกินข้าวก็ให้ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่านะครับทุกคน <laughs> โอเคการครบรอบเดือนนี้ของเราก็ผ่านพ้นไปด้วยดีครับวันใหม่มันถูกใจไป
ผ่านพ้นไปได้ดี
วันใหม่มันประทับใจมากนะครับทุกคนโอเคไป
บ๊ายบาย
Everybody shake it, baby.